Audio Jungle. Audio Jungle.
โอ้ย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  ยังเพชรออนตรามอน
บอกใจตัวเองว่าฉันมากาให้เกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหวและน้ำตายังคงไหลนองสิ่งที่ประคองกลับค่อยๆใกล้จนหลับไปจึงมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไหร่ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจทำไมยังทน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลา เป็นหนึ่งในองค์กรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งปฏิบัติงานตามนโยบายต่างๆ เพื่อสนับสนุน ส่งเสริมสหกรณ์ และสมาชิกสหกรณ์ รวมถึงการพัฒนาสหกรณ์ และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีมาตรฐาน และมีศักยภาพ ทั้งด้านการบริหารจัดการและการให้บริการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกด้วยระบบสหกรณ์
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลา โดยแต่ละคนจะได้รับหน้าที่อะไรบ้างในแต่ละฝ่ายไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธริมาศ ชูหอ ได้รับผิดชอบให้อยู่กลุ่มงานห้องฝ่ายบริหารทั่วไปค่ะ
ฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบโดยนางวันดี ศรีภักดี มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการจัดทำและรวบรวมแผนงาน จัดทำคำขอตั้งงบประมาณติดตาม เร่งรัดและประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนงานและโครงการต่างๆ รวมทั้งรวบรวมสถิติข้อมูลด้านสหกรณ์ ปฏิบัติงานด้านการเงิน บัญชี วัสดุ ครุภัณฑ์ งานด้านบริหารงานบุคคล งานติดต่อประสานงาน งานสารบรรณ และงานธุรการทั่วไป ดำเนินงานด้านการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ งานด้านการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนก หนูเนตร ได้รับมอบหมายให้อยู่กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
กลุ่มจัดตั้งสหกรณ์มีหน้าที่และความรับผิดชอบ โดยนายวินัย ตกวุ่น ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษา วิเคราะห์ วิจัยข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการดำเนินการจัดตั้งสหกรณ์ และเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มสตรีสหกรณ์ และเยาวชนสหกรณ์ ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาสหกรณ์ ศึกษา วิเคราะห์ วางแนวทางแก้ไขข้อบกพร่อง ติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ ข้อบังคับ ระเบียบ และคำสั่ง และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แต่งตั้งผู้ตรวจการสหกรณ์ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบกิจการและภาวะเงินของสหกรณ์ รวมทั้งติดตามและดำเนินการประเมินผล รายงานผลงาน และโครงการในหน้าที่ความรับผิดชอบของกลุ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรธรรมเพชร
และดิฉันนางสาวเจนจิราเพชรสังค่ะ ได้รับมอบหมายให้อยู่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ค่ะ
หน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการศึกษา วิเคราะห์ วิจัยข้อมูลทางด้านการตลาด การดำเนินธุรกิจและข้อมูลอื่น ๆ เพื่อให้คำปรึกษา คำแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจและส่งเสริมการตลาดแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสินค้า ทั้งการบรรจุภัณฑ์และการแปรรูปการบริการ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า และส่งเสริมให้มีการเชื่อมโยงธุรกิจการตลาดสหกรณ์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้คำปรึกษา แนะนำ และการแก้ไขปัญหาด้านการพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ให้แก่หน่วยงานส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ ประสานงานให้ความช่วยเหลือในการดูแลรักษา และพัฒนาเทคโนโลยีแก่สหกรณ์ ตลอดจนติดตามและดำเนินการประเมินผล รายงานผล และโครงการในหน้าที่ความรับผิดชอบของกลุ่ม
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวัง
แต่ก่อนนั้นฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหมดใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัง เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนไรนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก